สวัสดีครับสุดสวย
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนทรงผมมา
ไม่ไม่สนใจเลยอะ
ไม่นี่ก็ถามว่าทำไมเปลี่ยนทรงผมแล้วทำไมอยู่แก๊งนี้อะ
ไม่ได้เปลี่ยนทรงผมด้วยอะ
ไม่ไม่สีผมพูด
ใช่หรอสีผมเปลี่ยนหรอ
อ่ะปกติ
เหมือนเดิมหมดเลยนะ
อันนี้
หรือเปลี่ยน
สีเขียวเหรอ
สีเขียวอะดิ
ไอ้นะ
ฮะ
หรือปกติใช้สีอื่นวะ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
ไหนเอ่ยแฟนเขาอยู่ไหนอะ
ไม่จอดรถพี่ไม่ล็อกรถเลย
เขาอยู่ไหน
ข้างในข้างในค่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เขินเลย
ทำไมขึ้นไม่ได้
พี่ตัวบั๊กค่ะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่รถเรา เราคันนู้นปะ
ไม่ใช่
คันนี้รถเราคันนี้
น่าเกลียดว่ะ แกทำให้ฉันดูโง่นะ มึงไม่เคยมีดีๆหรอก แม่งเอ้ย โง่ทั้งคู่เลยอะ สวัสดีค่ะสุดสวย
สวัสดีค่ะ
คิดถึงว่า
ไม่ทำไมชุดน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนดูชุดดิ
ไอ้นะมีคนทักทายอ่ะ
เดินมาตรงนี้ดิ
สวัสดีครับสุดสวย
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนทรงผมมา
ไม่ไม่สนใจเลยอะ
ไม่นี่ก็ถามว่าทำไมเปลี่ยนทรงผมแล้วทำไมอยู่แก๊งนี้อะ
ไม่ได้เปลี่ยนทรงผมด้วยอะ
ไม่ไม่สีผมพูด
ใช่หรอสีผมเปลี่ยนหรอ
อ่ะปกติ
เหมือนเดิมหมดเลยนะ
อันนี้
หรือเปลี่ยน
สีเขียวเหรอ
สีเขียวอะดิ
ไอ้นะ
ฮะ
หรือปกติใช้สีอื่นวะ
ไอ้นะ ไอ้นะ มาเอาข้าวดีกว่าจ่าไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้อะ
อะไรนะ
ไม่ทำไมหัวถึงเขียวอย่างนั้นน่ะ
มิวสิกอยู่ไหมมิวสิก
เจ็ดศูนย์สี่ไม่มีข้าวสักจาน
นี่หายใช่ไหม
เลขอะไรนะ
มิวสิกอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
มิวสิกขึ้นมาด้านบนหน่อย
เอาไว้ทีละสิบนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ
ตรงด้านหน้าเลยที่จอดรถอะขึ้นมาเลยตรงด้านหน้าหรือตรง
ไม่ไม่ปกติผมเขาไม่ได้เป็นสีเขียวไม่ใช่
ใครผิดคนหรือเปล่า จำใครจำใครมาหรือเปล่า
คนนี้พี่มืดไง พี่มืด กูว่า
คุณจำใครมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ปกติสีเขียวเหรอวะ
สีเขียวไงน้องไอนาจ๋าที่รัก
โอเคงั้นคุณหลอนเอง
เริ่มเศร้าแล้ว
เอง มีข้าวเยอะไหม
กูเข็มมีมีเอาไปห้าสิบก่อนเลย
โอ้เย้ขอบคุณค่ะ
ปกติปกติผมสีอะไร ปกติผมสีอะไร
ทรงมันจะเป็นน้ำตาลปะหรือกูหลอนวะ
น้ำตาล
เออ
อืม
สีน้ำตาล
โอเคหนูเข้าใจผิดหนูลืมโอ้ยหนู ช่วงนี้
เฮ้ยแล้วจะมาเค้นทำไมอ่ะฮะ
ลื เออ แล้วจะมาเค้นทำไมอ่ะ
เอ้ยฮัลโหลครับเอ้ยฮัลโหลครับ
ไม่ทรงผม เหมือนมันเหมือนคนคนนู้นนะ
โหลครับ อะไรนะ อะไรนะ อ๋อรวมบ้านเหรอ โอเคครับ
เขาคุยกับใครวะ
คุยคุยวอครับเดี๋ยวคุยวอนะ
ไอ้วอนทำไมไม่ยกแขนนะ
คุย
ทำไมไม่จับข้อศอกอ่ะ
ใส่หูฟังเลยในวอดิ
วอนทำไมมันไม่จับข้อศอกอ่ะฮะไอ้ตัวเองจับข้อศอกโชว์ดิ
รุ่น
เขาไม่มีวอ
ใหม่เปล่า
เอ้าทำไมไม่มี
เอ้ยกูเหนื่อยแล้วแป๊บนึงกูขอกอดน้องก่อนเดี๋ยวไปง้อนะจ๊ะ
ทำไม ชุดสวยจังเลยอ่ะ
ไม่โป๊หรอป๊าป๊าด่าแทบตายอ่ะ
ไม่เหมาะกับเองเลยมันดูแบบ
จริงครับ ขอหนึ่งวัน คิดถึง
ไม่ได้เจอหน้านานจัดเขาก็ฟาร์มจนจะบ้าตายแล้ว
มี
แล้วมามาทำทรง
มาม่าก็มา
ปืนฉันก็มีมัน
เอายิงกันเลยเอา
ไม่ไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
อา ยิ กู
พูดพูดถึงใครก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
อะ
นี่
ลืม
กูไม่ชอบ
เอาจริงคือหนู
เหตุการณ์แบบนี้เลย
หนูจำไม่ค่อยได้อะเสียงก็คล้าย
มันก็มี
อะไรนะครับคือต้องกลับบ้านแล้วเหรอทำไมอ่ะ
ข เอ้ยเราเราไม่มีวอล
ตีเลยเหรอ จะตีบีซีเลยเหรอเขายังไม่ขึ้นแก๊งเลยนะเขายังไม่
ๆมาดิ
เฮ้ยแล้วตัว
อุ้ยหัวเราะจนปวดคออะอุ้ยปวดเลย
ด้วย
เขาอยู่แก๊ง
เขาเขายังไม่ขึ้นแก๊งเลยนะ
อาทิตย์หน้าไงอยู่กับคุณตา
อ๋อ
เฮ้ย
ระวังครับ
โจรหรือเปล่าครับ ข้างล่างมีมีมีคนให้ปล้นนะ ผมบอกให้ปล้นได้นะหัวฟ้า
ก็มาดิ ก็มาดิ
เหนื่อยไหมเราฟาร์มกับใครบ้างไม่มีเพื่อนฟาร์มเลยเหรอ
หนูทำคนเดียวตลอดเลย
โอ้โหแล้วหัวโลนได้ยังไงวะเนี่ย
ทำไมหัวโล้นอะ
โอ้
เออปรับเปลี่ยนให้หน่อยค่ะ หน้าศูนย์ค่ะ หน้าศูนย์ด้วย ผิวสามหัวเราะน้ำตาไหล
หน้าเป็นกะเลย ว่า
ไอนามาช่วงเวลาไหน ไอนา
อืมมาช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
ถ้าอยากเจอต้องมาช่วงเวลานั้นเหรอ
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองใช่
โอ
ไม่ก็อาจจะถึงเช้าเพราะว่าช่วงนี้แบบเขาโกยเรื่องโอเปียมอยู่ไงบางทีเขาก็เลยต้องทำก่อน
โอเค
เพราะว่าเขาจะไปลองงานใหม่ไองานที่มันเป็นอะไรนะล่าสมบัติอะมีของครบมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำเลยเลยกะว่าเดี๋ยวรอทำให้เขารีจุดก่อนแล้วค่อยไปทำ
โอเค
ช่วงนี้เขาฟาร์มแบบไม่มีเวลาเขาไม่คุยกับใครเลยอะช่วงนี้ติดซีรีส์ฟาร์มแล้วก็ติดซีรีส์
ได้ อ๋อ
ดีแล้วแหละ อย่าไปทักคนผิดเลยอ่ะจริง เดี๋ยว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 ไปทักคนคนนู้นคนนี้ผิดอีก แล้วเต้นได้ยังไงเนี่ย โอ้
อืม
เจอ
ติดบนไงโดนซะ
เอาไปเอาท่อมมาขายเขาหน่อยดิ
คิดถึงนะ
อันนี้คือนายกเขาแกล้งเหรอ
น่าจะใช่แหละ
ไม่มีมีแต่ที่โพแล้ว
นั่นน่ะเอา
มาทุก step
ตอนแรกก็คือคนทำเอง
ขอสักซื้อต่อซื้อต่อ
แล้วเองจะบินตอนไหนไม่ค่อยเจอหน้าเลยเข้าเมืองมาบ้างปะ
ค่ะเข้าแต่ว่าเข้าช่วงบ่าย เพราะว่าเข้าช่วง
แปดเจ็ดห
ช่วงกลางคืนคือไม่ได้เลยอะ
อ่า
ขายนะคะ
แต่เดี๋ยวหลังวันที่สิบเก้าน่าจะได้เจอ อุ้ยอะไรอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ได้เจออะไรจะไปไหนอ่ะ
ไม่ก็
จะมา
ไอเปียมมาขายให้ไหมเปียม
เพิ่ม
ขายเอาไหมเอาแบมขายไหมเดี๋ยวไม่โพนะมีคน
ดีใจไงได้เจอ
ติดก่อนเงินอ่ะ
ไม่มีติด
อดีเรื่องระบำกันหน่อยละ
ครับ
ติดนะ
ครับ
เออ
ครับ
โอเปียมที่โพ
เหมือนพวกขี้ยาเลยอะ
ไม่มีมีแต่แบบไม่โพเอาเท่าไหร่
อายอ่ะ
แล้วหนูจะไปทำอะไรต่อนะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูก็บินเราเพราะว่ามันต้องออกประเทศก่อน ยี่สิบนาทีไม่ใช่หรอ
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเขาไปหามาม่าก่อน
แล้วหมาม่าทำอะไร
มาม่าเหม่ออยู่ไปอาบน้
แล้วเดี๋ยวนี้หมาม่ากับลูกแมวได้คุยกันบ้างปะ
ำเออเนี่ยโออยากคุยเรื่องนี้ว่ะเออ
ทำไมอ่ะคุยกันปลูกแมว
ไม่รู้ล่าสุดที่ถาม
มันไม่ อยกยุ่งเรา
ล่าสุดที่ถามมาม่าก็คือว่ายังไม่ได้คุยกับลูกแมว ขอโทษลูกแมวไปแล้วก็รอลูกแมวโอเค ใช่มันหายไป
คุยคุยล่าสุดมันบอกว่ามันมันขอแบบไม่ยุ่ง มันไอ้บ๊อบก็เข้ามาเหมือนกัน
ไม่ยุ่งนี่คือไม่ยุ่งกับเขาเรียกว่าไม่ไม่ยุ่งแค่กับคนนู้นปะแต่ก็ยังยุ่งกับม้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ยุ่งกับหมาม้าดิคือแบบเรื่องของม้
แบบว่านายกอะไม่ยุ่งกับเราได้ปะตอนเนี้ย อืม
งั้นเดี๋ยวว่ากัน ไอนาโอเคไหม
โอเคได้เจอกัน
โอเคเจอกันคิดถึงนะ
เจอกันค่ะพี่
สู้
เจอกันครับ อุ้ยจำได้แล้วเหรอน่ารักขึ้นมาเชียว
เจอกันค่ะ
ๆเชื่อหมดเราจะจะตาย คือด้วงอะดูทรงไอนาแล้วอะด้วงอะรู้ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบว่าทำไมสีผมสีนี้ พี่มืด
ว่าไงครับ
เอาไม่โกรธเหรอเมื่อกี้
เออโกรธว่ะ ไม่ต้องมาทำเสียงอ่อยไข่เลย
ไม่ได้ถามซะหน่อย
ไม่ต้องมาทำเสียงหวานใส่
จะชวนไปสัญญกรรม
คือคือทำไมคือทำไม คือเดี๋ยวนี้แบบว่า อันนี้ใช่ปะ
อะไรดูไม่ได้ทำอะไรเลย
คือมีคนอื่นใช่ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โกรธละไม่คุย
ไม่ได้
ไปไปไปลงลงลงจากรถเลยดีกว่าลงเลย ลงจากรถเอ้ยไม่ห้ามลงนะขึ้นมา
แต่งตัวสวยด้วยดิวันเนี้ย ดูสิ ว่าจะรู้เรื่องไหม ไม่เข้ามาแล้วนะ
ไม่เข้ามาแล้วเหรอ
ไม่เข้าแล้ว
มานี่ก่อนสิ
กว่าจะได้อันนี้ตั้งตีสี่ โอ้ย
ครับนี่โดนซุกเลย
ดีนะมามาหันหลังอยู่ ติดใจเหรอ ขึ้นมาดีๆ ดีนะมามาหันหลังอยู่
แน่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 
ครับ
ตามตาเลย
ตามตาเลย
ตามตาเต็มตีนเลย
ปะ วู้ฮู้ ไปเลี้ยว
พี่เก็บไว้ในตัว
ไปไหน
ไป
มับ
เสีย
เสีย
ปิ๊งปิ๊งนะ